อันนี้ก็เป็นบลูเบอร์รี่ที่เก็บมาแล้วนะคะ มันก็จะมีใบติดมาด้วยนะคะ เรา อย่างที่เห็นแล้วบางลูกมันก็จะเละๆนิดนึง เราก็เก็บมาแล้วก็ใส่ถังแบบนี้นะคะ หรือไม่ ก็ใส่ตะกร้าแบบนี้ เพราะเขามี หนังสือพิมพ์รองด้วยจะตะกร้าจะได้ไม่เปื้อนนะคะ แล้วอันนี้คือเขาแยกใบออกแล้วนะคะ มันก็จะสวยงาม อันนี้ ผลบลูเบอร์รี่นะคะ ได้เยอะมาก อันนี้เก็บใช้เวลาเก็บเท่าไหร่คะตะกร้านี้
เก็บประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะค่ะ
2-3 ชั่วโมงได้เท่านี้
ค่ะ ค่อยๆเก็บเพราะว่ามันติดใบเยอะค่ะก็เลย บรรจงเก็บนิดนึง
แล้วก็เก็บแล้วก็ไปเลือกใบออกหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะไปเลือกใบออกเมื่อก่อนเลือกนานเหมือนกันค่ะใส่ในน้ำแล้วก็เลือกออกแต่ว่าเขาสอนวิธีมาว่าให้ใส่ในผ้า แล้วก็ แบบเหมือนแกว่งนะคะให้ใบมันติดผ้าแล้วมันจะเร็ว อ่าเขาก็บอกเพราะว่าใบมันจะขูดกับผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะว่าทำอย่างนี้ แล้วก็หมุนนิดนึง
ค่ะเขาก็บอกว่าหมุนแล้วก็ช้อนขึ้นมาเห็นไหมคะมันจะติดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรากระจุกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะดึงใบขึ้นมาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ ยุ้ยทำแบบนั้นนั่นแหละ
แล้วก็มันจะเละแบบเนี้ยค่ะมันจะ
มีแต่ใบแล้วก็เละด้วย
ใช่เขาก็บอกว่าหมุนเสียเวลานิดนึงแต่ว่าแอนเก็บช้า <laughs> เก็บขายไม่ได้
แล้วเก็บไปทำอะไรกันคะเนี่ย
อันนี้เก็บเอาไปแช่ฟรีซไว้ค่ะ
อ๋อแช่แข็ง
ค่ะเอาไปแช่แข็งแล้วก็เอามาทำแยมบ้างแต่เพิ่งได้วิธีใหม่มาเขาทำแบบมะม่วงกวนนะคะ
อ๋อกวนแล้วก็ตักเป็นแผ่น
โอ้ยอร่อยเหมือนกัน ใช่ทำเหมือนกันเลยค่ะเขาบอกว่า
ต้องใส่น้ำตาลใส่อะไรปะ
ใส่แต่น้ำตาลค่ะแต่ว่า
แล้วตากแดดยังไงแดดมันไม่มีอ่ะ
ไม่มีตากในบ้านค่ะตากในบ้านแล้วก็ใช้พัดลมความร้อน <laughs> พอช่วงก่อนหน้านี้ฝนมันตกอะค่ะลองทำดู
อ๋อ
ลองทำดูเขาก็บอกว่าเออเขาให้วิธีมาแต่เขาทำกับลูก ลูกอะไรนะคะที่ก้านยาวๆนะคะลูก เชอร์รี่นะคะลูก
อ๋อลูกเชอรี่เชอรี่ใช่
นะคะ ก็เสร็จแล้ว เขาทำกับลูกนั้นแต่ว่าบ้านเรามีแบร์เยอะเราลองทำกับบัวแบร์ดู ก็โอเคอร่อยเหนียวด้วยถ้าตากแห้ง
กวนนานปะ
ไม่นานนะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงตั้งให้พอน้ำมันแห้งแล้วก็มันไม่ขึ้นฟองนะคะเขาบอก
พอมันเละ
แต่ว่าลองทำมันก่อนก็โอเคอยู่นะแอนว่ามันอร่อยดีเหนียวเหนียวดีแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลเยอะเหมือนก็ทำสามขีดสามขีดวันนั้นทำสักครึ่งกิโลใส่น้ำตาล100
อืม
กรัม
อ๋อค่ะ
ค่ะ อร่อย
ครึ่งกิโลใส่น้ำตาล100 กรัม
ค่ะแล้วก็ เอาไปตากใส่รองพลาสติกอะค่ะทำแบบมะม่วงกวน
มะม่วงกวนบ้านเราพลาสติกแล้วก็
ค่ะ
เอาเรียกอะไรยาเป็นแผ่นๆแล้วก็ตากแล้วก็ใช้เครื่องอะไรนะพัดลมความร้อนเป่าอันนี้จะเป็นลักษณะของ
ใช่ ค่ะ
blåbär ป่าทางใต้นะคะที่แบบว่ามันจะมีลูกแล้วก็มีใบเยอะ มาก ถ้าสมมติว่าใครที่จะไปเก็บแบบใช้มือเด็ดแบบนี้นะคะก็ชั่วโมงหนึ่งอาจจะได้สัก ลิตร2 ลิตรอะไรเงี้ยเพราะมัน ก็เนาะใช้เวลานิดนึงแล้วก็ต้องแบบระวังด้วยเพราะว่ามันเละ แล้ว เมื่อกี้คุยกับพี่เขานะคะก็บอกว่าถ้าทางเหนือเหนืออะไรแบบนี้ค่ะมันจะเป็น blåbär แบบที่ว่า มันจะไม่ค่อยมีใบลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะหรือไม่ก็แบบนี้นะคะที่ใบมันร่วงหมดแล้วมันก็จะตักง่ายกว่า ตักก็ได้อันนี้ถ้าทางนี้อะไรเงี้ยบางทีตักแล้วมันจะได้ใบค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วต้องกลับไปนั่งเลือกใบด้วย เลือกใบออก ดกมากเลยค่ะปีนี้ก็หวังว่าคนไทยที่จะมาเก็บ blåbär ที่ทางยุโรปเหนือนะคะก็จะได้ เบอร์รี่เยอะๆนะคะแล้วก็จะได้แบบว่าได้ยินข่าวดีๆว่าคนไทยได้เงินกลับไปบ้านเยอะๆนะคะไม่ได้ยินข่าวที่แบบว่า ขาดทุนโดนหลอกหรือว่าไม่มีเบอร์รี่ให้เก็บนะคะแล้วก็มีปัญหาต่างๆตามมานะคะ ก็สาธุเนาะขอให้คนไทยได้เบอร์รี่เยอะๆค่ะ ค่ะก็มีพี่เขาแนะนำมานะคะว่าสำหรับคนที่จากเมืองไทยนะคะที่ถ้าได้ดูวิดีโอนี้นะคะเราก็อยากมาเก็บเบอร์รี่นะคะที่สวีเดนนะคะก็มีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำว่า ควรหาสมัครมากับบริษัทโดยตรงนะคะไม่ต้องไปสมัครกับนายหน้าเพราะว่าจะเสียค่านายหน้าเยอะค่ะแล้วก็สมัครกับบริษัทที่เขาพามาเก็บเบอร์รี่ป่าที่ต่างประเทศโดยตรงก็จะถูกกว่านะคะ แล้วก็ ชัวร์กว่าด้วยนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ ว่ามาแล้วท่านจะได้เงินเยอะหรือน้อยนะคะเพราะว่าเบอร์รี่ในแต่ละปีนะคะมันก็ออกไม่เหมือนกันอย่างปีที่แล้วก็ออกน้อยนะคะปีนี้ออกเยอะ มันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมสภาพอากาศและหลายๆอย่างนะคะไม่ใช่ว่า มาแล้วจะได้เยอะทุกปีนะคะ ก็ที่เท่าที่ได้มีปัญหาที่เคยได้ รับทราบมานะคะก็ บางส่วนก็มีปัญหาเนื่องจากว่าโดนหลอก มาอะไรแบบนี้แล้วไปลงในที่ที่ไม่มีเบอร์รี่ให้เก็บ นะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่ที่ไปลงนั้นมันไม่ค่อยมีเบอร์รี่หรือว่าคนที่พาไปลงนั้นเขาไม่รู้จริงนะคะว่ามีเบอร์รี่มากน้อยแค่ไหนนะคะ มันก็เลยได้รายได้ที่ไม่คุ้มค่านะคะแล้วก็หรือว่าบางปี สภาพแวดล้อมมันไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็มีการพยากรณ์ล่วงหน้าแล้วนะคะสวีเดนก็จะแบบมีข่าวออกมาว่าปีนี้อากาศแบบนี้แบบนี้แบบนี้เบอร์รี่อาจจะออกดอกน้อยแล้วก็มีผลน้อยมีลูกน้อยอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ปีนั้นพอมาแล้วพอมาเก็บมันก็ได้รายได้น้อยไม่คุ้มที่จะไปจ่ายค่าที่เราต้องเสีย ในการที่จะมา เก็บเบอร์รี่ที่ยุโรปเหนือนะคะ ค่ะก็ขอฝากถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะที่จะมาเก็บเบอร์รี่ที่สวีเดนนะคะที่แบบว่ามากับบริษัทอะไรแบบนี้ค่ะก็เคยได้ยินข่าวว่าเวลามีคนต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่ไปลงพื้นที่นะคะที่ใดที่หนึ่งนะคะเพื่อเก็บเบอร์รี่อะไรเงี้ยบางทีไปสถานที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยไปเมืองใหม่ๆที่มีเบอร์รี่อะไรเงี้ย คนในเมืองเขาก็แบบว่าอาจจะต่อต้านนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่ว่าแหละค่ะคนเราก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเนาะมีคนเข้าไปเยอะๆแล้วเข้าไปในป่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมีข่าวที่บอกประมาณว่า เขาก็จะแบบ ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้บางทีเขาเข้าป่าแล้วเขาไปเห็นขยะทิ้งไว้หรืออะไรที่แบบ ต้นไม้หรืออะไรถูกย่ำทำลายอะไรเงี้ยเขาก็หาว่าคนต่างชาติที่ไปเก็บเบอร์รี่ทำนะคะ จริงๆแล้ว อย่างที่พี่เขาเคยเล่าให้ฟังบริษัทที่พี่เขารู้จักอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ บอกกำชับคนไทยว่าเวลาเข้าไปในป่าไม่ควรอะไรที่ควรไม่ควรคนไทยเหล่านั้นนะคะที่มาเก็บเบอร์รี่เขาก็รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีมันเป็นอคติอะค่ะส่วนบุคคลอะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่าอาจจะแบบทำให้เกิดของคนกลุ่มนึงอะไรเงี้ยที่เขาไม่พอใจยังไงก็ เนาะถ้าเราทำดีแล้วเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะเราก็อดทนไปแล้วก็ยังไงก็อย่าไปทำลาย ธรรมชาติเขาแล้วกันอย่าไปทิ้งขยะหรือว่าอย่าไปเหยียบย่ำอะไรอย่างนี้ก็ มาเรามาทำมาหากินเนาะเราก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้เคารพ พื้นที่เขานะคะแล้วการที่เรามาแล้วเนี่ยเรามาทำงาน ของเรามาเก็บเบอร์รี่ของเราแล้วเราไม่สร้างความเดือดร้อนเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ที่ยั่งยืนนะคะว่าสักวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจเองว่า เรามาทำหากินแล้วเราก็ให้ความร่วมมือไม่ทิ้งขยะแล้วเราก็ไม่ได้ทำลายสภาพแวดล้อมแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าเรามาแล้วเรามาเก็บเราช่วยเขา รักษาสภาพแวดล้อมเราทำตามกฎระเบียบที่ รัฐบาลสวีเดนได้กำหนดไว้อะไรเงี้ยค่ะป่ามันก็จะอยู่ยั่งยืนแล้วก็มีให้เรานะคะแล้วก็อาจจะถึงลูกหลานของเรานะคะได้มาต่างประเทศเพื่อเก็บเบอร์รี่เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไปในอนาคตนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันสำหรับใครที่ อาจจะอ่านหนังสือไม่ค่อย เก่งหรือว่าอ่านภาษาต่างชาติภาษาอังกฤษอะไรไม่ได้เงี้ยค่ะยุ้ยก็เคยทำวิดีโอเกี่ยวกับการแนะนำนะคะการเข้าป่านะคะว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรอะไรควรทำไม่ควรทำค่ะยังไงก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะยังไงก็ลองไปฟังดูค่ะว่าอะไรที่ควรทำและไม่ควรทำยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะฝากถึงพี่น้องคนไทยที่จะมาเก็บ เบอร์รี่ที่สวีเดนนะคะก็ เคยได้ฟังพี่คนหนึ่งนะคะที่ได้ไปแบบว่าให้ความร่วมมือช่วยเหลือนะคะคนไทยที่มาเก็บเบอร์รี่แล้วประสบปัญหานะคะว่าเขาบอกว่าคนไทยที่สมมติว่าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะคนไทยที่ซื้อตั๋วเครื่องบินมาด้วยการบินไทยแล้วเกิดปัญหาอะไรเงี้ยหน่วยงานภาครัฐเขาก็จะสามารถช่วยติดต่อประสานงานกับการบินไทยให้เราก็ช่วยส่งกลับประเทศนะคะหมายว่าเลื่อนตั๋วอะไรให้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อได้กลับไปประเทศแต่ว่าถ้า สมมติว่ามากับตั๋วการบินอื่นประเทศอื่นนะคะซึ่งมันแน่นอนว่ามันจะถูกกว่าตั๋วการบินไทยแล้วสมมติว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะหน่วยงานทางของรัฐบาลอะไรเงี้ยเขาให้ความช่วยเหลือ ได้ยากกว่านะคะในการที่จะติดต่อประสานงานแล้วก็ช่วยให้กลับประเทศไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ช่วยเหลือนะคะเขาช่วยค่ะแต่ว่ามันยาก ด้วยกระบวนการต่างๆของเขานะคะคือก็ไม่ได้สอบถามรายละเอียดมา เขาก็บอกมาแบบนี้เราก็เลยมาแนะนำให้ พิจารณากันเองแล้วกันค่ะว่า จะยังไงนะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่จะมาเก็บเบอร์รี่ที่ต่างประเทศนะคะทางยุโรปเหนือ ของบริษัทที่เขาพาคนมาเก็บเบอร์รี่เราก็เคยได้ยินคนหนึ่งที่เรารู้จักบอกว่าพี่ชายเขามาเก็บทุกปีก็ได้เงินไปเยอะทุกปีอะไรอย่างนี้เขามากับบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเราไม่ได้ถามชื่อนะคะเราก็ไม่มีข้อมูลพวกนี้แล้วเราก็จะไม่ขอแนะนำด้วยว่าบริษัทไหนบ้างนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ ไม่มีปัญหาไม่ได้โดนหลอกก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีเขาก็มาทุกปีนะคะส่วนใหญ่เขาจะไปฟินแลนด์ แต่ปีนี้เขาก็ลองมาสวีเดนดูค่ะว่าจะเป็นยังไงมากับบริษัทเดิมมาในเขต ไม่ใช่สิติดต่อกับนอร์เวย์เขาเคยไปกับนอร์เวย์แต่ปีนี้เข้ามาในเขต ประเทศสวีเดนแต่ว่าติดกับฝั่งนอร์เวย์ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในร้านหนึ่งนะคะเออเบนะคะก็จะเข้ามาดู ที่เก็บบลูเบอร์รี่ค่ะหรือเขาเรียกว่า bärplockare นะคะอันนี้ ของผู้ใหญ่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่เราใช้เก็บเบอร์รี่ในป่านะคะอันละ49ก็จะใช้ตัก ให้ดูอีกทีหนึ่งด้ามจับแล้วก็อันนี้เป็นที่ใส่ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะกรองลูกเข้าไปมันก็จะเก็บลูกขนาดใหญ่เข้าไปนะคะลูกเล็กมันที่ยังไม่สุกก็ยังไม่เก็บแล้วก็ข้างในยังก็จะเป็นที่โค้งๆกันไม่ให้แบบว่าตอนที่เราตวัดอะไรเงี้ยลูกที่เราเก็บได้แล้วมันจะไหลคืนกลับมาออกมานะคะอันนี้สำหรับผู้ใหญ่แล้วสำหรับเด็กก็มีนะคะน่ารัก กุ๊กกิ๊กแล้วมันจะแบบว่ามีหลายสีนะคะให้เลือก แต่ว่าราคาเท่ากันกับของผู้ใหญ่เลยแล้วก็จะมีพอเขาเก็บอันนั้นแล้วใช่ไหมเขาก็จะเอามาใส่ ตะแกรงอันนี้ เห็นไหมก็เท ใส่ตะแกรงอันนี้ เสร็จแล้วเขาก็ร่อนๆอย่างเงี้ยเอาใบหรือเอาเศษอื่นออกลูกมันก็ยังติดอยู่แต่ถ้าลูกเล็กอยู่มันก็จะร่วง ไปนะคะส่วนลูกแดงๆหรือลูกเล็กๆเขียวๆที่บางทีอาจจะติดมาเงี้ยมันก็ร่วงลงไปก็มีแล้วก็ในช่วงฤดูกาลนี้นะคะนอกจากมีที่เก็บบลูเบอร์รี่แล้วนะคะไอ้ที่เป็นที่สำหรับเสยบลูเบอร์รี่ แล้วก็ตะแกรงที่ใช้สำหรับร่อนบลูเบอร์รี่ร่อนใบอะไรอย่างนี้ ก็เขาก็ยังมีอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นอันนี้เวลาเราทำแยมเสร็จแล้วเราก็ อันนี้เก็บใส่โหลแก้วแบบนี้นะคะหรือว่าเราต้มน้ำ เครื่องดื่มน้ำผลไม้ค่ะต้มน้ำผสม ต้มบลูเบอร์รี่หรือว่าเบอร์รี่อย่างอื่นนะคะผสมน้ำตาลใส่น้ำค่ะแล้วก็กรองเอากากออกเราจะเอาแต่น้ำก็ใช้เครื่องนี้นะคะอย่างที่เห็น มันเป็นผ้าขาวบางแล้วก็มี ขาตั้งค่ะ แล้วก็ นอกจากนี้มันก็ยังมีอีกนะคะก็คืออันนี้ขวดพอเราต้มน้ำ ผลไม้เสร็จแล้วเราอาจจะเก็บใส่ขวดแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็แช่เย็นไว้หรือไม่ก็อาจจะเก็บ ใส่โหลก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่าเก็บใส่ขวดมันสะดวกกว่าเนาะเพราะว่าก็เทออกมาแล้วก็ดื่ม ใช้ได้เลยส่วนใหญ่โหลแก้วแบบนี้เขาจะเอาไว้ใส่พวกแยมเก็บแยมผลไม้มากกว่านะคะ ค่ะสำหรับใครที่ว่างๆแล้วอยู่ใกล้ๆป่าอะไรอย่างนี้สนใจที่จะออกไปหาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะหรือเก็บเบอร์รี่อื่นๆนะคะที่มีนอกจากบลูเบอร์รี่อีกก็มีนะคะก็มาหาซื้ออุปกรณ์แล้วก็เข้าของเครื่องใช้ได้นะคะที่เออเบก็มีที่บิเทียมาก็มีที่คูปที่อีกาแม็กซี่อีกาใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็มีซิตี้กอสก็มีอีกหลายร้านนะคะก็ลองไปหาดูค่ะ ก็เข้าหรือไม่ก็เข้าไปสอบถามพนักงานตามร้านก็ได้ให้เขาพาไปดูว่าอยู่ตรงไหนจะได้แบบว่าหาเร็วๆสะดวกสบายดีค่ะ